จะพาน้องอเจ้า น้องอเจ้าอยู่ที่ไหน อยู่ตรงนี้ค่ะ ยังไม่ลืมตาดูโลกค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ไปปลูกแค่แรงเดียวที่เป็น Teacher Sarah นะคะ แต่จะมีทั้งน้องแอน ทั้งอเจ้ากลายเป็น3แรงเลย3แรง3แรง3แรงอย่างนี้นะคะ หวังว่าต้น ทุเรียนต้นนี้จะต้องออกผลิตผลให้เราได้ทานกันแน่นอน ไปได้เลยค่ะ จุดตรงนี้แหละที่จะปลูกนะคะ ทุเรียนที่ได้มาเป็นทุเรียนพันธุ์หมอนทอง นะคะ แล้วต้นเนี่ยต้นนี้เป็นกิ่งกระโดงนะคะ เป็นทุเรียนต้นเล็ก ต้นไม่ใหญ่มากนะคะ ซึ่งเราจะปลูกนะคะ โดยพูนดินขึ้นสูงประมาณสูงจากพื้นนะคะ จากพื้นที่อยู่โดยรอบตรงนี้ ประมาณขึ้นมาประมาณ30เซนติเมตร นะคะ เพราะว่าทุเรียนจะไม่ชอบให้มีน้ำขัง ดังนั้นถ้ามีฝนตกมาเกิดน้ำขัง รากจะเน่าทันทีนะคะ เราก็เลยต้องพูนดินขึ้นมารอบๆแบบนี้นะคะ สูงประมาณนี้แหละ ตอนนี้ก็จะขุดไปตรงกลางนี้แล้วก็ฝังลงไปนะคะ ลักษณะของดินนะคะ ในการปลูกจะต้องดินร่วนซุยนะคะ ไม่ต้องมีการผสมปุ๋ยอะไรทั้งสิ้นนะคะ เนี่ยดินของเราจะมีสีดำนะคะ เป็นดินดีอยู่แล้ว ไม่ต้องผสมปุ๋ย ไม่ว่าจะปุ๋ย ขี้วัวขี้ควายขี้หมูอะไรอย่างนี้ หรือปุ๋ยหมัก เพราะว่า ทุกปุ๋ยที่เราผสมไปจะทำให้ดินร้อนนะคะ ถ้าร้อนก็จะอาจทำให้ ต้นทุเรียนของเราเน่าได้ ดังนั้น ดินธรรมดาของเขานะคะ ดินที่อยู่ในสวน แล้วลองมาดูชัยภูมิที่ดิฉันเลือกนะคะ ก็จะอยู่ระหว่างต้นกล้วยเนี่ยล้อมรอบไปด้วยต้นกล้วย ถ้าเราจะไม่บังด้วยสเลน นะคะ นะเพราะเขาจะไม่ชอบ แดดจัดๆชอบที่ร่มๆตรงนี้มีชัยภูมิของการปลูกคืออยู่ในลักษณะที่ร่มนะคะ ไม่ว่า แดดมันจะมาทางทิศ ตะวันออกหรือมาทางทิศตะวันตกร่มหมด เราก็เลยเลือกชัยภูมิแบบนี้นะคะ แล้วเนี่ยเขาบอกว่าปลูกต้นเล็กๆจะดีกว่าต้นใหญ่ แต่สำหรับดิฉันก็จะปลูกทั้งต้นเล็กต้นใหญ่นะคะ จะเปรียบเทียบดูว่าระหว่างต้นเล็กกับต้นใหญ่ อันไหนจะเจริญเติบโตดีนะคะ มากกว่ากัน คืออาจจะดูถึงความแข็งแรงสมบูรณ์ไม่เหี่ยวเฉาอย่างนี้นะคะกำลังจะเป็นการเปรียบเทียบอย่างหนึ่งแล้วกันนะคะตอนนี้ก็จะขั้นตอนการเริ่มจะปลูกแล้วเพราะเรา ทำหลุมได้ขนาดแล้วนะคะ ดินเดิมของมันที่เขาปลูกมากับต้นเนี่ย จะเป็นดินสีแดงเราก็สังเกตนิดนึงนะคะถ้าต้นเล็กแบบนี้ ดูรากก่อนนะคะดูรากของต้นไม้ รากของมันพับไหมเนี่ยถ้าดูแล้วจะเห็นว่ารากพับ ถ้ารากพับแบบนี้ต้องตัดออกค่ะ เราต้องมาจัดการรากนิดนึงนะคะตัดนิดนึงนะคะ ไม่ให้รากมันพับ ถ้ารากมันพับมันจะเน่าค่ะ ตรงจุดที่มันพับมันจะเน่าดังนั้นจะต้องมีการตกแต่งนิดนึงตกแต่งรากก่อน นี่ นะคะ ตกแต่งรากก่อน แต่ถ้ามันต้นเล็กมากก็ไม่ต้องตกแต่งก็ได้นะเพราะว่า มัน รากมันไม่พับอยู่แล้วอันนี้รากจะพับนิดหนึ่งค่ะถ้าดูไปรากจะพับนิดหนึ่ง ดังนั้นก็ต้องตกแต่งนิดหนึ่ง นี่ตกแต่งพอให้มันดูดีนะคะ ก่อนที่จะปลูก มันจะได้รอดค่ะ แล้วก็ลงหลุม ลงหลุมก็เสมอกับหลุมเลยค่ะ ไม่ต้องลึกมากค่ะ เนี่ยยังไม่ได้นี่หลุมจะลึกไปนะคะ ดังนั้นเราต้องเสมอเสมอเลย นี่นะคะ มองไปก็จะเห็นนี่ ก็กลบได้เลยค่ะตอนนี้กลบขั้นตอนการกลบ น้องอเจ้ามาช่วยกลบนิดนึง ตอนนี้คือขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราจะกลบ เสร็จเนี่ยเรากลบเสร็จให้เห็นดินแดงๆของมันเนี่ย ที่เป็นดินเก่าเขาน่ะ ไม่ต้องกลบให้มันท่วมนะคะ กลบให้เห็นดินแดงๆของเขาแสดงว่าเขาอยู่โผล่เหนือดินนิดนึง อ้าวต่อไปเราจะมีการคลุมดินค่ะ คลุมดินด้วยหญ้าแห้งๆค่ะ ทำไมถึงต้องคลุมดิน เพราะว่าจะทำให้ ต้นไม้มันชุ่มชื้นมันเป็นการรักษาความชุ่มชื้นของต้นไม้ เสร็จแล้วมันก็จะทำให้ไม่มีวัชพืชงอกนะคะ วัชพืชมันงอกไม่ได้เพราะว่ามันถูกคลุมก็ไม่ต้องคลุมหมดนะคะ ตรงช่วงที่มันเป็น โคนต้นไม่ต้องคลุมถึงนะคะเพราะว่าถ้าคลุมถึงอาจจะทำให้ เมื่อมันย่อยสลาย การย่อยสลายของ หญ้าก็อาจจะมีความร้อนออกมานะคะเขาก็จะทนความร้อนไม่ได้ก็อาจจะตายได้ดังนั้นนะคลุมไม่หมดนะคะเว้นไว้นิดนึงตรงโคนนะคะ คลุมแค่รอบๆเพื่อรักษาความชุ่มชื้น หญ้าแห้งๆหรือฟางก็ได้นะคะถ้ามีฟางก็เอาฟางมาคลุม แล้วรดน้ำก็ไม่ต้องรดบ่อยนะคะ ตราบใดที่มันยังมีความชุ่มชื้นอยู่ เราก็มาเปิดดูมันเนี่ย กดดูนิดนึง มันยังชื้นอยู่ก็ไม่ต้องรดนะคะ ไม่ต้องรดทุกวัน ไม่ใช่ผักนะคะ ดังนั้นเราไม่ต้องรดทุกวันหรอก เรารดเมื่อมันแห้งเท่านั้น นะ อันนี้คือสูตรมันนะคะ สูตรรักษาความชุ่มชื้น ก็ เสร็จแล้วนะคะต้นนี้เพิ่งปลูกวันนี้ เราก็จะคอยดูความเติบโตของมันไปเรื่อยๆนี่ดิฉันก็จะพาไปดูอีกต้นหนึ่งที่ปลูกมาแล้วประมาณเดือนหนึ่ง อันนั้นจะเป็นต้นใหญ่นะคะ เนี่ยตามมาเลยนะคะ ตามดิฉันมาเลยนะคะ ปลูกไม่ห่างกันเท่าไหร่เนี่ย ห่างกันประมาณจากต้นนั้นประมาณ8 เมตรนะคะ แต่ก็อยู่ในสวนกล้วยเหมือนกัน ต้นนี้เป็นต้นใหญ่ปลูกมาประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะคะเนี่ย ไม่เคยรดน้ำเลย ที่ไม่เคยรดน้ำเพราะอะไร เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงฝนตก เป็นหน้าฝนนะคะ ก็ ไม่เคยรดเพราะว่าอะไรเพราะมาเปิดดูทีไรเอ๊ะมันยังชุ่มชื้นอยู่ดีนะคะ นี่เห็นไหมอันนี้หญ้าที่คลุม แล้วก็อันนี้จะเป็น โคนต้นที่เราไม่คลุม นะคะ ก็ยังเห็นว่ามันชุ่มชื้นก็ยังไม่เคยรด แต่ถ้าเห็นว่ามันแห้งเมื่อไหร่ก็จะรดเหมือนกันนะคะ ก็จะดูแบบนี้แล้วเดี๋ยวจะเปรียบเทียบว่าสองต้นนี้ การปลูกต้นทุเรียนต้นใหญ่เลยนะคะ เนี่ย ต้นนี้ ประมาณคอนะคะ ประมาณคาง เป็นต้นใหญ่นะคะ ต้นนั้นประมาณหัวเข่า จะดูว่าสองต้นนี้การเจริญเติบโตเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวก็คอยดูต่อไป เดี๋ยวจะอัปเดตมาเรื่อยๆนะคะ เอาตอนนี้ teacher Sarah แทนที่จะมาสอนนักเรียนก็พามาปลูกทุเรียนแทนนะคะ ก็อาจจะเป็นอาชีพในอนาคตของ teacher ก็ได้นะคะ ตอนนี้คงได้เวลาแล้ว bye bye